เล่นโทรศัพท์นานๆก็มีอาการออฟฟิศซินโดรมในกลุ่ม New Gen ต้องรู้ค่ะว่าเราจะรับมือยังไงนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็จะมีการให้คำแนะนำนะคะเกี่ยวกับเรื่องออฟฟิศซินโดรมซึ่งเป็นอาการที่พบเจอได้ในปัจจุบันนะคะและมีอาการค่อนข้างหนักมากขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะวิธีการรับมือจึงเป็นสิ่งสำคัญมากอาการของกลุ่มออฟฟิศซินโดรมก็คืออาการของการปวดกล้ามเนื้อเยื่อพังผืดต่างๆซึ่งเกิดจากการใช้กล้ามเนื้อซ้ำๆเป็นเวลานานๆต่อเนื่องจนทำให้มีการอักเสบของกล้ามเนื้อปวดเมื่อยตามอวัยวะต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอหลังบ่าไหล่ข้อมือนะคะอาการปวดอาจจะรุกรามมากขึ้นค่ะจนกลายเป็นปวดเรื้อรังนะคะเช่นนะคะมีอาการเพิ่มเติมจากเมื่อกี้ก็คือมีปวดตาตาพร่าน้ำตาไหลนะคะนิ้วชานิ้วล็อกปวดมึนชาไปหมดนะคะปวดศีรษะเรื้อรังปวดหัวไมเกรนนะคะหลังปวดหลังเรื้อรังอาจจะเกิดจากการนั่งไม่ถูกท่านั่งหลังค่อมกล้ามเนื้อต้นคอตึงเมื่อยนะคะแล้วก็มีอาการมากขึ้นในกลุ่มที่ใส่รองเท้าส้นสูงหรือต้องยืนนานๆในท่านสุภาพสตรีทั้งหลายนะคะการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตช่วยได้ค่ะก็คือการหลีกเลี่ยงการนั่งหรือยืนท่าใดท่าหนึ่งเป็นเวลานานๆการก้มเงยหรือบิดเอี้ยวที่มากเกินไปก็ควรระวังนะคะกิจกรรมที่ทำซ้ำๆก็ควรหลีกเลี่ยงปรับโต๊ะเก้าอี้จอคอมพิวเตอร์แป้นพิมพ์ให้เหมาะสมนั่งเก้าอี้ที่มีพนักพิงไว้นะคะส่วนที่นอนก็ควรจะแข็งไม่อ่อนยวบลงตามตัวเรานะคะแล้วก็เป็นแอ่งนะคะมีการบริหารกล้ามเนื้อบ่อยๆอันนี้ก็คือกิจวัตรประจำวันที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ช่วยตัวเองนะคะส่วนการรักษาก็จะมีกลุ่มยานะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มยาแก้ปวดนะคะคลายกล้ามเนื้อลดการอักเสบแล้วก็เหมือนที่บอกนะคะปรับสภาพแวดล้อมในการทำงานและมีการทำกายภาพบำบัดถ้าเจอเรื้อรังแล้วนะคะ ออกกำลังกายเพื่อทำการรักษาการปวดการยืดเหยียดบริหารกล้ามเนื้อเพื่อเพิ่มการไหลเวียนโลหิตช่วยได้เยอะนะคะไม่ให้เกิดภาวะเลือดคั่งนะคะและไม่ให้เกิดการอักเสบเรื้อรังนั่นเองและก็การรักษาบริการอื่นๆเช่นการฝังเข็มนะคะการนวดแผนไทยก็มีในคลินิกสุขภาพนะคะส่วนการประคบร้อนประคบเย็นหรืออาบน้ำร้อนอาบน้ำเย็นเนี่ยสลับกันเป็นเทคนิคของญี่ปุ่นที่ช่วยได้เยอะนะคะเพียงแต่อาบน้ำอย่างละ5นาทีนะคะทำทั้งหมด3รอบก็ช่วยได้แล้วค่ะทำให้กระตุ้นต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ผิวพรรณให้สดใสขึ้นนะคะส่วนสัญญาณอันตรายที่ต้องไปพบแพทย์ก่อนนะคะถ้าสมมติว่าเรามีอาการรุนแรงมากขึ้นนะคะเช่นมีประวัติอุบัติเหตุมาก่อนนะคะก่อนที่จะมีอาการปวดหลังหรือปวดเป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะผู้สูงอายุมีภาวะกระดูกพรุนอยู่แล้วมีโรคประจำตัวเช่นมะเร็งนะคะแล้วกลุ่มโรคเบาหวานมีไข้มีอาการหนาวสั่นอ่อนเพลียน้ำหนักลดอุจจาระปัสสาวะไม่ค่อยออกนะคะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะกระดูกหลังผิดรูปนะคะเอียงคดค่อมนะคะปวดมากจนนอนไม่หลับหรือปวดมากโดยเฉพาะกลางคืนนะคะที่มีอากาศเย็นมีอาการมึนชาปลายมือปลายขาชาเท้าชาไปหมดแล้วก็ชารอบก้นนะคะแล้วก็เริ่มมีอาการบวมด้วยเนี่ยต้องระวังนะคะแขนขามืออ่อนแรงแล้วก็ปวดเรื้อรังแล้วก็ปวดมากขึ้นเรื่อยๆก็ติดตามคลิปเต็มของหมอปอได้ที่ YouTube Hug Health and Herb นะคะก็จะรู้ทั้งหมดและมีท่าบริหารด้วยนะคะขอบคุณค่ะ